อะไรมั่ง โอ้โหเรียบร้อยครับไม่จ่ายค่าเน็ตโอ้
Killing spree.
ไม่จ่ายค่าเน็ตนะอันเนี้ยโอ้พลาด แต่เมื่อกี้เราก็คือผมกลัวตัวอื่นมานะเลยรีบซ้ำ เขาไม่จ่ายค่าเน็ตไงเรียบร้อยเลยเซตเรานะครับ คือแบบกำลังฝึกโยคะกายกรรมกายภาพบำบัด หรือบางทีแม่เขาจะเรียกไปซื้อซีอิ๊วขาวเงี้ย มีใครแบบเคยปะแบบแม่ใช้ไปซื้อของเงี้ยแบบจังหวะกำลังตึงกำลังเครียด เรียบร้อยเลยเครียดกว่าเดิมเลย เครียดเพราะโดนเรียกไปซื้อของไง ใครเคยนี่ ต้องมีแหละจริงๆคนดูเราเนี่ยต้องมีแบบกำลังแบบตึงๆอยู่แล้วโดนเรียกใช้เงี้ยจังหวะสำคัญเงี้ยเรียบร้อยสรุปยังไงกำลังเพ่งสมาธิอยู่สมาธิแตก <laughs> พับจอทีนี่แบบภาพหลุดเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราไปเอาตัว airdrop นะคนดูเฮ้ยมันขับรถมาเลยว่ะ แปะ อุ้ย อ้าวเจมิงนะคนดูโอ้โหขอยาเลยนะครับ เอ้า ฮะ เอ้าทำไมไม่ตาย โอ้ย ชิบหายละเฮ้ยเชี่ยไอ้วอลก็แบบวางไม่ได้ เอ้าไวไฟกูเอ้าไวไฟมันไม่ติดอ่ะ <laughs>
Killing spree.
โอ้